นี่ก็จัดให้ ในงานมหกรรมโคเนื้อจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งนะนี่คือควายแคะนะครับเจ้า พ่อพันธุ์กัปตันควายแคะอายุ1 ปี 6 เดือนถูกไหมฮะตัวนี้
ตัวนี้สามารถหมอบสามารถว่ายได้ด้วยนะครับ
นะ หมอบด้วยว่ายได้ด้วยคานหมอบคานเข่าได้
ขอโทษรับงานไม่หวั่นไม่ไหวฮะ
โอ้โห
ทั้งงานโชว์ตัวทั้งงานเปิดร้านทั้งงานโอ้เวิร์กพอยต์อะไรต่างๆนี่
เงินโพชัยนะไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับในทำเนียบ อยู่ร้อยเอ็ดนะฮะเมื่อก่อนอยู่ร้อยเอ็ดปัจจุบันนี้อาจจะไปอยู่ที่อื่นของยุคอุดรมั้งเนี่ยพ่ออุดรฟาร์มเนี่ย นะขอเตรียมควายไว้ให้พร้อมด้วยนะตามด้วยทรัพย์สิริกิจฟาร์มพ่อพันธุ์ชื่อ ป่ากล้วยใช่ไหมฮะนี่ป่ากล้วยหนองบัวลำพูที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะพ่อพันธุ์ชื่อป่ากล้วยหนองบัวลำพูทรัพย์สิริกิจฟาร์มนะครับตัวนี้
ป่ากล้วย เป็นพ่อพันธุ์ที่ผลิตลูกได้เป็นอย่างมากทีเดียวป่ากล้วย มากที่สุดป่ากล้วย
โอ้โหนะครับมาดูนะครับพ่อพันธุ์ที่ผลิตลูกมากที่สุดในเมืองไทย และตามด้วยฟาร์มควายงาม สิงห์กำลบฟาร์มพ่อพันธุ์ชื่อเพชรสงครามอายุ6 ปี 9 เดือนนะฮะพ่อเพชรอุดรแม่ขวัญทองจากจังหวัดหนองคายเป็น เชิญครับเชิญนะ
ฮัลโหลฮัลโหล ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับสำหรับควายรุ่นใหญ่ ฟันแท้ไม่เกิน3คู่นะครับที่เข้ามานี่ ก็ถือว่าสร้างความหนักอกหนักใจให้กรรมการพอสมควรนะครับเพราะว่า แต่ละตัวก็มีจุดดีจุดเด่น หรือจุดที่อยากจะให้มีการปรับปรุงแล้วก็สุดยอดทั้งนั้นนะครับนะก็สุดยอดทั้งนั้นนะ ก็ขออนุญาต เหลือ3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ นะครับ มติเป็นเอกฉันท์ให้หมายเลข512เป็นอันดับที่3ครับเป็นอันดับที่3ครับ
ครับ512ก็คือเจ้าแชมป์ร้อยล้านนะครับ จาก
กติกาครับ
ฮัลโหล ครับ ดูขาหน้านะครับ ที่ บ่งบอกถึงว่าเป็นควายพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ ที่อยากจะได้นะครับควายตัวนี้ทราบว่าอายุยังน้อยนะครับถ้าเขาสูงกว่านี้ เขาจะโดดเด่นยิ่งกว่านี้อีกนะครับถ้าดูแล้วดูเหมือนขาเขาจะ นะครับหนึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากแล้วก็ ลูกอัณฑะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ หน้าตาหล่อ
นะครับ มีสี่แม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
มี4ตัวครับ
ครับ สี่แม่401นะครับก็คือ แม่ดอกคูณ นะจากมหาสารคามหมายเลข402ก็คือแม่แสน จากมหาสารคามเช่นเดียวกัน หมายเลข 3ก็คือ แม่มะลิ จากกาฬสินธุ์แพรวาฟาร์ม แล้วก็หมายเลข404จากกาฬสินธุ์แม่ดาวเรือง นะครับ หาลูกน้อยมาด้วยนะครับ
FC ตัวนี้
วันนี้มีแต่ควายบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับจากมหาสารคามและกาฬสินธุ์
ไปผมรู้ไปไปยืน
จากสกลพานิชฟาร์มกาหลงฟาร์มแพรวาฟาร์ม กาฬสินธุ์ทั้งสองตัวแม่มะลิแม่ดาวเรือง ที่4